สวัสดีครับทุกคนครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ Facebook เขามีการอัปเดตฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ ที่จริงเรียกได้ว่าน่าจะอัปเดตหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผม แต่ที่เห็นกันเลยนะครับ ก็นี่เลยครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับทุกคนมีการโชว์ status ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ยังไงนะครับ ทุกคนนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คือสถานะตรงนี้นั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเลือกตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมนอนดึกนู่นนั่นนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองคลิกเริ่มง่วงนะครับทุกคนแล้วก็กดอัปเดตตรงนี้นะครับทุกคน นี่เขาจะบอกว่าสถานะของคุณจะปรากฏให้เพื่อนเห็นเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็กดอัปเดตนะครับ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับทุกคนนี่เรา refresh หนึ่งทีนะครับไอคอนอีโมจิตรงนี้จะเปลี่ยนเลยนะครับ หรือเราจะเลือกเองก็ได้ครับทุกคนนี่เลือกก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ บอกว่ากำลังบ้า นี่นะครับเราก็กดอัปเดตนะครับทุกคน นี่อัปเดตสถานะแล้วนะครับ refresh หนึ่งที่ปึ้งนะครับ เห็นไหมครับทุกคนตรงนี้ก็จะกลายเป็นอีโมจิรูปหัวเราะที่เราเลือกตะกี้แล้วนะครับ แล้วที่ขึ้นว่ากำลังบ้าขึ้นตรงไหนครับทุกคนมันจะขึ้นตรงนี้ครับ มาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่ครับทุกคนเขาจะขึ้นโชว์ตรงนี้ครับ บอกว่ากำลังบ้าเห็นไหมครับทุกคน นะ และมันก็ขึ้นตรงนี้ด้วยครับทุกคนเห็นไหมครับ แถบตรงนี้นะ น่าจะเป็นฟีเจอร์ใหม่หลาย ๆ คนนะครับ น่าจะเปลี่ยนกันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนก็ลองรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ Facebook น่าจะกำลังทยอยเปลี่ยนให้อยู่นะครับผมอ่ะใครมาแล้วนะครับ ใครเปลี่ยนแล้วคอมเมนต์แล้วก็บอกกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองไปเล่นกันนะครับผม สวัสดีครับ